สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจอีจันทุกคนนะคะ แล้วก็ชาวกรุงเทพมหานครนะคะ เช้านี้นะคะ วันชี้ชะตาของชาวกรุงเทพเลยนะคะ เพราะว่าเป็นวันเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วก็สกนะคะ วันนี้เนี่ย ใครที่ตื่นแล้วต้องรีบออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะ ขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายค่ะ หน่วยเลือกตั้งนี้นะคะ จะมีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คนค่ะ และมีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากทม ห้าร้อยแปดสิบสี่ คนค่ะ นะคะ เราก็บริเวณนี้เป็นเขตที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ยจะเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ โดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ยรายชื่ออยู่ลำดับที่ สี่สิบห้า ค่ะลูกเพจ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เวลา แปดโมงพลตำรวจเอกอัศวินเนี่ยได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ แล้วก็ทำการยืนเคารพธงชาตินะคะ อยู่ที่บริเวณด้านหน้าทางเข้าค่ะ นี่นะคะ ก็เดินทางมาพร้อมกับลูกชายนะคะ โอเค โอเค ทางแคบ ทางแคบ
หน่วยเลือกตั้งค่ะเพื่อใช้สิทธิ์นะคะ
นะคะ นี่นะคะ เพื่อมา นี่นะคะ ก็อย่างที่เห็นก็คือสื่อมวลชนเนี่ยมา
ตัวกันนะคะ
รวมตัว มาเป็นจำนวนมากนะคะ ตอนนี้เนี่ย
ก่อนจะเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ก็จะต้องผ่านการคัดกรองนะคะ ตรวจวัดอุณหภูมิค่ะ แล้วก็ล้างมือด้วย
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองก็ได้มาได้เข้ามาด้านในแล้วนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปตรวจสอบรายชื่อเนี่ยก็ต้องมาตรวจคัดกรองก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังจะเดินทางไปตรวจสอบรายชื่อนะคะนี่นะคะ เดี๋ยว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่สื่อมวลชนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ลูกเพจก็
ถึงสี่หน่วยนะคะ
ลำบากนะคะ โอ้ย ขอโทษค่ะ รายชื่อของคุณอัศวินเนี่ยอยู่ลำดับที่ สี่สิบห้า นะคะ ลูกเพจ
โดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะคะก็อยู่ในหน่วยเลือกตั้งที่สี่ค่ะ
คือตอนนี้เราก็ พยายามจะ ให้เห็นภาพนะคะว่าตอนนี้เนี่ย พลตำรวจเอกอัศวินกำลังทำอะไรอยู่นะคะแต่ว่า เราเข้าไม่ถึงนะคะ ตอนนี้เนี่ย สื่อมวลชนค่อนข้างเยอะนะคะลูกเพจ นะคะเราก็ ไม่ได้อยู่จะพยายามไม่เข้าไปใกล้มากนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่เขาก็ขอ ให้ ประชาชนเนี่ยได้เดินทางเข้ามาเลือกตั้งนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยสื่อมวลชนเนี่ย เยอะมากเลยนะคะณบริเวณนี้นะคะ
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะยังเวลาอยู่นะคะ ตอนนี้ค่ะแปดโมงเช้า
นะคะตอนนี้เนี่ยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองก็กำลังจะ ทำการตรวจสอบรายชื่ออยู่นะคะ
น้ำไปอยู่ข้างหน้าจะได้ย่อๆลงพี่เหมียงอยู่ข้างหน้าได้ป่ะ
หน่วยห้าหน่วยห้าค่ะน้องรักดูแล
โดยการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่สิบเอ็ด แล้วก็เป็นการเลือกตั้งผู้ว่าคนที่สิบเจ็ดนะคะ เว้นว่างจากการเลือกตั้งมานานกว่าเก้าปีแล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่จะให้คุณอาเขาเซ็นชื่อ
พลตำรวจ
หน่วยที่ห้านะคะเดี๋ยวตรวจสอบรายชื่อที่น้องเสื้อขาวนะคะ ขอพื้นที่ขอพื้นที่ให้ประชาชนลงคะแนนด้วยนะคะ
โดยเย็นนี้เนี่ยนะคะลูกเพจเราจะได้รู้กันนะคะว่า
หน่วยที่ห้าตรวจสอบรายชื่อได้ไหม
กรุงเทพเนี่ยจะเปลี่ยนไปหรือไม่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยชาวกรุงเทพที่ดูไลฟ์อยู่เนี่ยต้อง ออกจากบ้านไปเลือกตั้งกันก่อนนะคะ
ข้างนอกเข้าไม่ได้ค่ะ
ชะตาชะตาของกรุงเทพเนี่ยอยู่ในมือของชาวกรุงเทพทุกคนนะคะวันนี้ นะคะตอนนี้ก็ อยู่กำลัง อยู่ที่คูหานะคะ หน่วยที่สี่ค่ะ ก็หลังจากที่พลตำรวจเอกอัศวินเดินทางมาถึง หน่วยเลือกตั้งของตัวเองนะคะก็ได้ หยุดเคารพธงชาติก่อนนะคะก่อนที่จะเดินเข้ามา เช็ครายชื่อแล้วก็มาเลือกตั้งนะคะลูกเพจ ขณะนี้เนี่ยกำลังทำการ กา เบอร์นะคะแล้วก็ เดินมาหย่อนที่กล่อง รับคะแนนนะคะ นี่นะคะได้โชว์ โชว์บัตรเลือกตั้งให้ทุกคนดูนะคะชาวกรุงเทพมหานครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะในวันนี้ ชะตากรรมของกรุงเทพเนี่ยจะเปลี่ยนไปอย่างไรอยู่ที่การตัดสินใจของชาวกรุงเทพนะคะ วันนี้ก็สื่อมวลชนคับคั่งนะคะ
หลับตาครับหลับตา
สื่อมวลชนคับคั่งจริงๆนะคะณวันนี้ นะคะ นี่นะคะลูกเพจ โอเค ชาวกรุงเทพมหานครทุกคนนะคะเช้านี้ ตื่นไปเลือกตั้งกันนะคะ ชะตากรรมของกรุงเทพจะเปลี่ยนไปอย่างไรเนี่ยอยู่ที่การเลือกตัดสินใจของชาวกรุงเทพเลยนะคะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองก็ทำการใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็ กำลังจะเดินทางออกนอกอาคาร นะคะ
ภารกิจหลังจากนี้นะคะของพลตำรวจเอกอัศวินแล้วก็คุณกรขวัญเมืองนะคะ ก็คือการกลับบ้านพักไปพักผ่อนก่อนค่ะหลังจากนั้นสิบนาฬิกานะคะก็จะเดินทางไปที่อาคารรัฐกรุงเทพนะคะ
โอเคคนค่อนข้างเยอะนะคะลูกเพจสื่อมวลชนค่อนข้างเยอะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังนะคะว่า อ๋อวันนี้ไม่ให้สัมภาษณ์นะคะลูกเพจ เย็นนี้นะคะเราจะได้รู้ กันนะคะว่าใครจะได้เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพคนต่อไปนะคะ
กลับออกไปนะคะ ค่ะซึ่งในส่วนของหน่วยเลือกตั้งนะคะ
อ่าโอเคค่ะตอนนี้นะคะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะหลังจากเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะลูกเพจ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ ชาวกรุงเทพมหานครทุกคนเช้านี้เนี่ย ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันนะคะ กรุงเทพเนี่ยจะเปลี่ยนไปอย่างไร อยู่ที่การเลือกตัดสินใจของทุกคนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ต้องขออนุญาตลง Live กันก่อน แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้เรามาลุ้นกันว่าใครจะได้เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพคนต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ